สวัสดีค่ะ วิยดาอุมารินทร์ค่ะ อูมอูมอูม <laughs>
<laughs> ขออนุญาตเรียกคุณแม่
ค่ะ
เพราะว่าติดตามเรื่องราวในชีวิตมาตั้งแต่เราเด็กๆเลย
มาตั้งแต่ <laughs> ค่ะใช่
จนกระทั่งล่าสุดแล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอที่สถานปฏิบัติธรรม
ที่ โอ้เห็นไหมคะเป็นไปได้นะเห็นไหมเราก็เป็นคนธรรมะธรรมโมนะไม่ใช่เป็นดาวยั่วอย่างเดียวนะ
<laughs> ล่าสุดก็คือรับบทเป็น
<laughs> ยายอ้อย
ยายอ้อยวันนี้แพมก็อยู่กับยายอ้อยของเรานี่เอง
โอ้ อ้อยใช่
วันนี้ก็มากับทีมงาน
ใช่ค่ะหนังค่ะภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์ใหญ่ใช่เป็นภาพยนตร์ความใหญ่แล้วก็จะมีหนังอีกเรื่องที่จะฉายเดือนธันวาคมเรื่องข้างบ้านนะคะเป็นเรื่องผีน่ากลัว
เป็นภาพยนตร์ ฟอร์มใหญ่ อย่าบอกนะคะว่าเล่นเป็นผี
ไม่เล่นเป็นป้าข้างบ้านเนี่ยค่ะ
เล่นเป็นป้าข้างบ้าน ถ้ารับบทเป็นอะไรที่แบบว่าน่ากลัวน่ากลัวเป็นผีเนี่ยเดี๋ยวบอกนะคะ
<laughs> เอามาเอาไปเล่นไม่ต้องแต่งหน้าเลยนะ
ไม่ต้องแต่งหน้าเลยหน้าสดๆนี่แหละค่ะเป็นผี
<laughs> อย่า เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไม่เป็นผีสวย
ผีสวยนะคะ
เป็นผี
วันนี้ก็บอก
ยั่ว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 ผู้ชาย
ทำนมหก
<laughs> อ้าว
ว่าแล้วคุณแม่นี่คือแบบน่ารักแล้วก็เป็นกันเองตอนแรกเราก็ดูแบบว่าดูแบบสวยๆเชิดๆ
อืแต่ไม่รู้หรอกว่าหัวเราะตลอด
เป็นคนอารมณ์ดีมากๆเลยค่ะ
<laughs> ใช่
เวลามาสัมผัสแล้วบอกว่าวันนี้เจออีกในรูปแบบหนึ่งทั้งคณะเลย
ใช่เพราะว่าเราเนี่ยนะข้างในเนี่ยเราอาจจะเศร้าอาจจะอะไรเนี่ยแต่เราจะต้องข่มใจตัวเองนะว่าเราต้องมีความสุขเราต้องมีความสุขเหมือนสะกดจิตตัวเองไงเราต้องมีความสุขเราก็ลืมเรื่องเศร้าเรื่องอะไรแล้วเราก็หัวเราะเราก็ยิ้มเจอหน้าใครเราก็ยิ้มเจอหน้าใครเขาก็ให้แม่หัวเราะอยู่แล้วแหละ
Good, good. อืม
แม่ก็หัวเราะให้เขาฟัง
<laughs> มีอาชีพนี้ด้วยนี่เดี๋ยวจะไปรับบทนะคะ
<laughs> เออใช่ใช่
ร้องไห้หน้าศพกับหัวเราะ
โอ้โห ร้องไห้หน้าศพนี่ไม่ไหวนะ
เดี๋ยวตาบวมหมดสวยหมดใช่ไหมคะ
ใช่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  มาปฏิบัติธรรม3 วันเพื่อที่จะทำให้จิตใจสงบแล้วก็จะได้สิ่งรับพลังดีๆจากที่อุทยานเนี่ยค่ะ
ใช่ ค่ะ มาก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่มาเจอแม่ที่อุทยานธรรมแดนพุทธเกษตร คือปฏิบัติธรรมที่อื่นค่ะแต่ว่าจะพบคุณแม่บุญเรือน
ค่ะเนี่ยมาที่นี่บ่อย อ๋อบุญเรืองค่ะ
ท่านก็เป็นธรรมต้นแบบของเรา
ใช่จ้ะ
จากผู้หญิงธรรมดาที่ไม่ธรรมดาที่สร้าง
สร้าง อาณาจักรได้
อาณาจักร
72 ไร่ อะ
ทราบมาว่าครั้งแรกเลยในการที่มาปฏิบัติปะคะ
โอ้ยเนี่ยเป็นครั้งแรกที่มาปฏิบัติธรรมนะคะคือจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยก็นับถือศาสนาคริสต์เราก็เชื่อเรื่องพระเจ้าเรื่องอะไรต่างๆพอมาถึงเนี่ยก็คือ
เล่าบรรยากาศนิดนึงค่ะ
เป็นอะไรที่ลิงก์กันหมดคือ connection ติดต่อกันหมดเลย